ปิ้งดรีมอยู่บ้านเป็นติด โทรคืนงานลุบลับลุบลับเปิ้นโทรมาว่าไม่ให้จับ แคนเซิลทั้งเดือนก็หลายรับ ฉันก็เลยต้องมาเป็นโรคตังวีด ก็พอจะรู้นะว่ามันคืออะไร ก็แค่อยากถามนะว่าต้องทำอย่างไร พังก็พังสิพังดิ งานไม่มีก็พังดิ สร้อยคอนาฬิกาก็เอาจำนำไป ก็เงินที่หาได้มาก็พอประทัง แต่เกือบบ่เหลือแล้ว
ทักทายสบายดีนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับ พบกับผมทนายแดงนะครับ มาชวนคุยชวนคิดเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ต้องไปฟิกกำหนดว่าจะต้องมาเจอกันช่วง6โมงเย็นหรือว่า7โมงเช้านะครับ เอาตามสะดวกก็แล้วกันนะ ผมว่าเนาะหรือวันไหนที่ติดภารกิจ ก็ส่วนมากก็คง ไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้จัดนะครับนะวันนี้พบกันก็ ช่วงนี้ก็สายๆแล้วเนาะประมาณ 10โมงกว่าๆเกือบ 11โมงแล้ว นะครับของวันอังคารที่ 18 พฤษภาคม 2564 นะสถานการณ์ นะภัยพิบัติโควิดนะครับก็ยังเป็นเรื่องราว ที่มวลมนุษยชาติในยุคสมัยนี้ นะพวกเราเกิดมาในชาตินี้ นะครับก็เพิ่งมาเคยเจอนี่แหละที่หนักหน่วงทั่วโลกนะครับก็คงหลายร้อยล้านแล้วแหละในประเทศไทยของเราเนี่ยก็อาการหนักอยู่พอสมควรนะครับ มันมีเรื่องราวข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นมีทั้งประเด็นเอาโควิดไปเป็นการเมืองเอาไปเป็นธุรกิจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวานเนี่ยมีการเปิดเผยข่าวในโลกโซเชียลมา เป็นที่น่าคิดทีเดียวนะฮะมาชวนเพื่อนคุยเพื่อนคิดสวัสดีครับท่านชยาท่านทนายชยา มีข่าวเรื่อง ข่าวสั้นๆอะไรง่ายๆสื่อสารเข้าใจได้ง่ายๆก็คือ ไม่ยอมจ่ายนะผมจะว่าไงไม่ยอมจ่าย นะค่ารักษาพยาบาลหรือว่าไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาล เนี่ยรักษาโรคโควิดเนี่ยนะครับโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาหรอกครับ มูลค่าถึงประมาณ 700,000 บาทนะครับ ปรากฏว่าข่าวที่ออกมาคือโรงพยาบาลไม่ให้ศพ นะบางข่าวก็บอกว่าโรงพยาบาลไม่ออกใบรับรอง การตายให้ นะเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นครับก็จะมีสื่อ ออกไปสัมภาษณ์ทางทีวีอะไรกันมาแล้วแหละนะครับ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะ ชวนเพื่อนคุยเพื่อนคิดเนี่ยนะครับแล้วก็สังคมจะต้องคิดด้วย ไม่เฉพาะแต่ช่วงโควิดครับก่อนหน้านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอาละโรงพยาบาลเอกชนก็ไม่ได้กล่าวหาเขานะครับนะเขาก็จะลงทุนทำธุรกิจอะไรก็ว่ากันไป แต่ถึงจะเป็นเอกชนคุณจะลงทุนทำธุรกิจมากน้อยขนาดไหนแต่ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายครับ และที่สำคัญกว่ากฎหมายก็คือจรรยาบรรณทางการแพทย์ มีแพทยสภาคอยควบคุม นะ การรักษาพยาบาลก็รักษาไป แพทย์หมอไม่ว่าจะโรงพยาบาลเอกชนหรือว่าโรงพยาบาลของรัฐไม่มีสิทธิ์นะครับ ในการที่จะปฏิเสธ นอกจากจะขัดต่อกฎหมายและขัดต่อรัฐธรรมนูญด้วย ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชน ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน อะไรทั้งหลายทั้งปวงนะ พูดง่ายๆ นะ คือปฏิเสธการรักษาพยาบาลไม่ได้ ไม่ว่าเขาจะยากดีมีจนเชื้อชาติศาสนาเผ่าพันธุ์อะไรก็แล้วแต่ ถ้ามาอยู่ต่อหน้าโรงพยาบาลต่อหน้าหมอต้องรักษาครับ นะครับ ต้องรักษาและต้องรักษาอย่างเต็มที่ตามมาตรฐานตามวิชาชีพของตัวเองด้วย อันนี้ก็เป็นหลักการเนาะ พวกเราก็คงจะพอทราบแหละ บ้านเมืองสังคมเรามันหลักการมันสวยหรูแล้วครับ มีหมดแล้วครับ หลักการดีๆ แต่ว่ามันไม่ค่อยยึดมั่น ไม่ค่อยยึดปฏิบัติตามหลักการสักเท่าไหร่ จนไปเกิดข่าวคราวเนี่ยนะครับ ในยุคสถานการณ์โควิดเนี่ย พอมันเกิดข่าวคราวเรื่องนี้ขึ้นมา มันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลดนะ ของวงการแพทย์นะ ต้องใช้คำนี้ แม้ว่ามันจะเกิดจากโรงพยาบาลเอกชนเพียงแห่งหนึ่ง แต่ว่าโดยความรู้สึกทั่วไปมันก็กระทบกระเทือนต่อผู้บริโภคต่อพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะสถานการณ์โควิดเนี่ยมันก็หนักหนาสากรรจ์อยู่แล้ว แต่ต้องมามีข่าวคราวเรื่องนี้มันไปตอกย้ำความรู้สึกของประชาชนไปอีกนะครับ เอาละ อันนั้นก็เป็นเรื่องราวหลายคนก็คงจะได้ติดตาม คุณเล้งสมหมายเนาะ คงจะได้ติดตาม เรื่องนี้เนี่ยนะ เอาง่ายๆ สรุปง่ายๆ ไม่ต้องไปแจกแจงข้อกฎหมายมากนะครับ ในแง่ของรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญก็มีกำหนดไว้ชัดเจนนะครับ กรณีค่ารักษาพยาบาล กรณีที่มันเป็นโรคติดต่อร้ายแรงนะฮะ โควิดนั้นก็ทราบดีอยู่แล้ว ทั้งโลกทั้งองค์การอนามัยโลกนะ สหประชาชาติ ระดับประเทศระดับโลกรวมทั้งในประเทศไทยก็ประกาศว่าโรคนี้เป็นโรคร้าย เป็นโรคติดต่อร้ายแรง รัฐธรรมนูญเขียนกำหนดไว้เลยครับว่าการรักษาพยาบาลโรคติดต่อร้ายแรงนั้น รัฐบาลไทยเนี่ยต้องรักษาพยาบาลฟรี ต้องรักษาพยาบาลฟรีนะครับ จริงๆเขาไม่ได้กำหนดแยกแยะด้วยว่าจะเป็นเชื้อชาติไหน ถ้าอยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลหรือว่าแพทย์ไทยในประเทศไทย ต้องรักษาพยาบาลฟรี อันนี้เป็นหลักการที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับ นอกจากนั้นจะมีอะไรครับ จะมีกฎหมายเกี่ยวกับการควบคุมสถานพยาบาลปี 2541 จะมีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมอะไรฮะ ผู้ประกอบวิชาชีพโรคศิลปะ ก็คือโรคทางเวชกรรมอะไรพวกนี้นะ ก็คือการรักษาพยาบาลของแพทย์หมอทั่วๆไปเนี่ย รวมทั้งหน่วยงานองค์กรนะที่เรียกว่ายังพอพึ่งได้นะ ยังมีเครดิตที่ดีอยู่ก็คือแพทยสภา มีข้อบังคับของแพทยสภาว่าด้วยการควบคุมจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพนะทางเวชกรรม ก็คือแพทย์หมอนี่แหละครับนะ มีเขียนไว้อยู่นะฮะ ข้อบังคับของแพทยสภาปี 2549 นะ โดยสรุปรวมแล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายการควบคุมสถานพยาบาลเวชกรรมโรคศิลปะต่างๆ พวกนี้รวมทั้งข้อบังคับของแพทยสภาเนี่ย ก็หลักการเดียวกันครับ แพทย์หมอโรงพยาบาลไม่ว่ารัฐหรือเอกชน หนึ่งละไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธจะไม่รักษาคนป่วยคนไข้นะครับ โดยหลักการแล้วต้องรักษา ก็เว้นแต่มันเป็นกระบวนการการวินิจฉัยของแพทย์นะ อย่างเช่นไปโรงพยาบาลรพสตหรือไปโรงพยาบาลของอำเภอโรงพยาบาลชุมชน ปรากฏว่าอาการหนักเกินกว่าที่จะมีอุปกรณ์หรือความสามารถของแพทย์หมอโรงพยาบาลอำเภอที่จะรับได้ ก็ส่งต่อไปโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลอะไรก็แล้วแต่อันนั้นก็เป็นกระบวนการ แต่โดยหลักการก็คงเข้าใจว่าแพทย์หมอไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธที่จะไม่รักษาพยาบาลนะครับ อันนั้นก็คงพอเข้าใจได้ แต่สิ่งที่มันกระทบกระเทือนจิตใจที่มันเป็นข่าวเป็นคราวเมื่อวานนี้นะครับนะมีกรณีเคสหนึ่งนะลูกสาวเนี่ยลูกๆเนี่ยก็พาพ่อติดโควิดนะไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าสุดท้ายก็ยื้อชีวิตไม่อยู่ พ่อก็เสียชีวิต หลังจากพ่อเสียชีวิตก็เสียใจพอแรงแล้วนะครับ ปรากฏว่ามีบิลเรียกเก็บเงิน 700,000 บาทสำหรับค่ารักษาพยาบาลโควิดจากโรงพยาบาล อ้าวทำยังไงล่ะครับทีนี้นะ 700,000 บาท เอาละโดยหลักการแล้วนะทางครอบครัวนั้นเขาจะรู้หรือไม่รู้ในตอนนั้นก็อาจจะตกใจหน่อยเห็นบิล 700,000 นี่นะครับนะแต่แท้ที่จริงแล้วโรงพยาบาลเอกชนก็ไม่น่าที่จะต้องน่าจะต้องอธิบายนะน่าจะต้องอธิบายกับเขานะว่าแท้ที่จริงเขาสามารถเรียกเก็บจากรัฐบาลก็คือสปสช.ได้นะครับจะ 700,000 800,000 ก็แล้วแต่อันนั้นก็ไปเคลียร์กับสปสช.เอาตามหลักการก็คือรักษาฟรีอยู่แล้ว แต่โรงพยาบาลก็พยายามที่จะบังคับ อันนี้ตามข่าวนะกับครอบครัวกับลูกเต้าของผู้ตายนั้นนะครับ ถ้าไม่ยอมให้ อันนี้ตามข่าวอีกนั่นแหละครับ ผมต้องย้ำเน้นนะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ตามข่าวที่เราได้รับการสื่อสารมา ถ้าไม่ยอมจ่ายเงิน จะไม่ยอมเอาศพให้ แต่บางข่าวก็บอกว่าจะไม่ยอมออกหนังสือรับรองการตายให้ หนังสือรับรองการตายคืออะไรครับนี่หนังสือรับรองการตายเขาเรียกว่าแบบทร 4/1 นะครับ ใครที่ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลญาติพี่น้องก็สามารถที่จะขอใบรับรองการตาย ในใบรับรองการตายเขาก็จะมีระบุไว้นะครับ ว่าสถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลนั้นชื่ออะไรวันที่เท่าไหร่ผู้ตายชื่ออะไรอาชีพอะไรยังไงนะครับ และที่สำคัญคือรายการการตาย รายการตายนะตายด้วยสาเหตุโรคอะไรหัวใจล้มเหลวโรคโควิดอะไรก็ว่ากันไป ต้องเขียนระบุไปให้ชัดเจนและภาษาเป็นภาษาไทยที่อ่านออกเขียนได้นะครับ อ่านออกง่ายๆนะผู้แจ้งคืออะไรคล้ายๆเราล้อกันกับใบมรณบัตรไม่ใช่ใบมรณบัตรนะครับ ใบทร41ทร 4/1นะฮะเป็นหนังสือรับรองการตาย ที่ตามระเบียบกฎหมายของสาธารณสุขแล้วนะ ถ้าไปตายในโรงพยาบาลจะมีใบนี้ออกให้ และเมื่อญาติพี่น้องของผู้ตายได้รับใบรับรองการตาย ทร 4/1 นี้ ภายใน 24 ชั่วโมงก็จะเอา ทร 4/1 ประกอบกันกับบัตรประชาชนของคนแจ้งของคนตาย ทะเบียนบ้านคนแจ้งคนตายเนี่ย ไปยื่นขอออกมรณบัตรต่ออำเภอท้องที่ที่มีการตายเกิดขึ้นนั้นนี่นะ อันนี้ก็คือขั้นตอนกระบวนการนะ นี่แหละครับ ตามข่าวที่บอกว่านะ ถ้าไม่จ่าย 700,000 นั้นจะไม่ได้ศพ รวมทั้งจะไม่รับรองการตาย ถามว่าตรงนี้แพทย์หมอหรือโรงพยาบาลดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับ ตามข่าวบอกว่าเป็นเอกชน สามารถที่จะเอาตรงนี้มาต่อรองได้ไหม ไม่ให้ศพหรือว่าไม่ออกใบรับรองการตายได้ไหม ฟันธงไปแล้วนะครับ ไม่ได้เลย คนละเรื่องกันเลย ไม่ได้ฮะ ผิดเต็มประตูแล้วครับ โรงพยาบาลนะ ผิดตามข้อบังคับ อย่างเบาๆ ก็คือข้อบังคับของแพทยสภา จริงๆ เขาเล่นกันหนักอยู่นะ แพทยสภา มีอำนาจมีสิทธิ์ถึงขนาดจะถอนใบอนุญาตได้ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์หรือโรงพยาบาลนะครับ รวมทั้งคณะกรรมการควบคุมเกี่ยวกับสถานพยาบาล คณะกรรมการควบคุมกับวิชาชีพโรคศิลปะ หรือว่าเวชกรรมต่างๆ พวกนี้มีกฎหมายทั้งสิ้นเลย เขาจะมีคณะกรรมการ ถ้าคิดว่าพฤติกรรมของโรงพยาบาลหรือของแพทย์หมอเนี่ยเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำซากนะครับ มีพฤติกรรมที่แก้ไขยาก แนะนำตักเตือนแล้วก็ไม่ยอมเนี่ย สามารถที่จะปิดโรงพยาบาลสถานพยาบาลนั้นได้เลย รวมทั้งถอดถอนใบวิชาชีพทางแพทย์ทางหมอได้นะครับ อันนี้คือภาพรวมๆ สรุปแล้วก็คือว่า คือการจะไปยึดหรืออายัดศพไม่ยอมให้ศพหรือว่าไม่ออกใบรับรองตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคใดก็แล้วแต่ถ้ามีคนตายในโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้ทั้งสิ้นทั้งปวง แม้เขาจะยังไม่มีเงินแม้จะยังไม่เสียค่ารักษาพยาบาลนะครับ กรณีอย่างนี้เนี่ยรัฐบาลเนี่ยนะหน่วยงานสปสช.หรือว่าคณะกรรมการอะไรนะสบคใช่ไหมคุณหมอทวีสินเนี่ยที่ออกมาทุกวันเนี่ย 5:30 น.ข่าวคราวเรื่องนี้พยายามเอามาตอกย้ำเอาความเป็นจริงมาตอกย้ำให้กับพี่น้องนะเขาก็จะได้รู้ตื่นรู้ชัดเจนนะครับว่ารัฐบาลรักษาฟรีแม้จะเป็นโรงพยาบาลสถานพยาบาลเอกชนก็รักษาฟรีแม้จะตายไปแล้วค่ารักษาพยาบาลก็ฟรีถ้าหากว่ายืนยันพิสูจน์ได้ว่าตายเพราะโรคร้ายโควิด -19 นี่คือหลักการที่อยากจะสื่อสารให้กับพี่น้องนะเพื่อนๆได้รับรู้รับทราบใครก็แชร์กันต่อไปก็แล้วกันนะครับนะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านทุกคนนะครับเรื่องนี้เป็นยังไงกันบ้างครับไปฉีดวัคซีนกันหรือยังอย่ากาดตกนะครับอย่าประมาทเพื่อตัวเองและก็เพื่อครอบครัวและเพื่อสังคมนะครับก็ไปป้องกันตัวเองไว้เรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์เตือนจิตเตือนใจ นะครับ ให้สังคมได้ช่วยกันคิดบางทีก็ต้องย้อนกลับมาตรวจสอบสถานพยาบาลต่างๆ มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า อาจจะไม่ใช่เรื่องการรักษาโควิดนะฮะ นะโอ้โหตั้ง 6-7 แสน เรื่องอื่นๆก็เหมือนกันการรักษาโรคภัยไข้เจ็บธรรมดาทั่วไปก็เหมือนกัน ถ้ามีการตายมีการเจ็บแล้วรักษาแล้วไม่ยอม ไม่ได้จ่ายเงินหรือว่าไม่มีเงินที่จะจ่ายอย่างนี้นะครับโรงพยาบาลเอกชนหรือโรงพยาบาลเอกรัฐของรัฐเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะกักตัวผู้ป่วยหรือว่าศพของคนตายที่รักษาพยาบาลแล้วตายได้ รวมทั้งไม่มีสิทธิ์ในการที่จะปฏิเสธไม่ออกใบรับรองการตายให้ได้ไม่ใช่นะถ้าแบบนั้นนะผิดกฎหมาย นะครับนะผิดกฎหมายอีกต่างหากนะแจ้งความได้เลย นะอันนี้ก็ไม่อยากจะยุนะครับเอาเป็นว่าสังคมเราต้องคิดจริงๆแล้วนะสิ่งหนึ่ง ที่ผมอยากจะฝากไว้ตรงนี้นะ น่าจะมีการเปิดเผยด้วยซ้ำไปพูดง่ายๆตรงๆเลยก็คือน่าจะประจานในโรงพยาบาลนะ ไอ้พวกหมอพวกโรงพยาบาล ที่มีข่าวคราวเรื่องนี้นะขอใช้คำนี้กำลังคิดแบบง่ายๆนะเพราะว่าบางทีในทางระเบียบกฎหมายเนี่ยมันก็ ไม่ทันการ นะจะมารยาทจนเกินไปกลัวเขาฟ้องกลับกลัวนั่นกลัวนี่แต่สังคมอ่ะ นะครับ ผมว่าเนี่ยศักยภาพของสังคมโดยเฉพาะทางสื่อเนี่ย นะเอามาใช้มันเป็นประโยชน์เอามาประจานมันเลยอะครับไอ้โรงพยาบาลไหนอะฮะที่มันมีพฤติกรรมอย่างนี้มันกระทบกระเทือน ต่อความรู้สึกต่อสังคม นะครับต่อภาพพจน์ของแพทย์หมอต่างๆเลยซ้ำไปมันเป็นเรื่องใหญ่โตมากเลยนะครับเอามาเลยเผยแพร่เลยอ๋อมันเกิดเหตุที่โรงพยาบาลนี้ นะแพทย์หมอที่เกี่ยวข้องที่ปฏิเสธเนี่ยหัวหน้าหรือว่าเจ้าของโรงพยาบาลนายแพทย์นั่นนี่ว่ากันมาเลยผมว่านะ จะไปอาศัยราชการเขามาเปิดเผยเขาคงไม่เปิดเผยแล้วเขากลัวถูกฟ้องกลัวเสียยศตำแหน่ง นะก็ต้องใช้นี่แหละครับ สื่อทางด้านสังคมของเอกชนเรานี่แหละ แต่ก็เอาละสุดท้ายถ้ามาออกมาเปิดเผยบางทีก็อาจจะเสี่ยงในการที่จะโดนฟ้อง อันนั้นก็ยังไงก็ผมพูดโดยหลักการมันน่าที่จะมีการคุ้มครองได้ถ้าเราออกมาพูดนำเสนอในสิ่งที่เป็นประโยชน์และก็ปกป้อง นะครับผลประโยชน์ของสังคมผลประโยชน์ของส่วนรวมจะได้รู้ไว้ว่า นะไอโรงพยาบาลหรือว่าแพทย์หมอที่ ฝ่าฝืนต่อจรรยาบรรณในวิชาชีพของตัวเองนั้นมันจะได้รับ การตอบแทนจากสังคมอย่างไร เนาะอันนี้ฝากให้เพื่อนๆได้คิดก็อาจจะหนักหน่วงสักหน่อยหนึ่งแต่ว่าความคิดของผมก็อย่างนั้นแหละบางที กฎหมายมันก็ไม่ได้ทันกินนะพูดง่ายๆยิ่งกระบวนการยุติธรรมก็โอ้โห อีกนานที่ประชาชนจะพึ่งได้ เนาะแต่ก็ยังจำเป็นที่จะต้องพึ่งนะครับวันนี้ใช้เวลาเท่าที่มีเพียงแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ